สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิมค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้านำครับ
พบพ่อกับนางเอกประจำช่องอีกแล้วค่ะ พี่น้องว่าผู้ใดมันเป็นสาวเฉิมเด้น้องไม่ค่ะมึงดูนะ
อืม
โอ้เอาเบิ้งสิตัดไว้เพราะว่ามืออื่นเพิ่นสิมาอั่นตั้งตั้งสารในปูเฮาต้มไว้เพิ่นกินกับเจียวกับปีกินกับปนด้วยค่ะคือสิแซ่บนี่เนี่ยเนาะบ่ำเนาะตอนสอนบ่ค่ะแรงปันไดกับยาบ้านสาวเสริมบ่มีแรงเด้อค่ะ ไผว่าแรงกับบ่มีแรงไผว่าอีสานบ้านสาวเสริมนั่นแรงให้จูงแขนเพิ่นมาเบิง น้ำไม่ออกเจิ้นทึนมันสิแรงได้จังใดเนาะพี่น้องมึงดูเนี่ย แม่นอืม คืออีหลีดิบ่เห็นบ่มีแรงเลยเนี่ยเห็นบ่บ้านบ้านสาวเสริมนี่พี่น้อง น้ำใจกับบ่แรงเด้อค่ะ น้ำใจกับม้าโลดบ่แรงคือเก่า
อืมกำลังงามต้มเป็นนอสิเป็นยังเถอะ
ไผว่าแรงกับแม่นว่าเพิ่นแรง เฮาบ่แรงดอก
ไม่ต้องปอกต้มเป็นนอสิเลย
บ่ติต้มเป็นนอบ่ปอกดิ
ไปซ้อมไว้ดีๆแล้วก็ต้มเป็นนอเลย
ปอกเมดเจ้าเนี่ยค่ะอันนั้นจังเสียเวลาเฮาอัน เพิ่นออกนอมาเพิ่นจะได้ขยายออกอันนี้จะต้องจะต้องจงไว้นะคะเพิ่นจะบ่ใหญ่ให้ละ ตัดออกเลย ให้เพิ่นเลือกนอไม่ขึ้นมา อืม เดี๋ยวจะเสริมค่อยสินำมาซ่อมที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ
พี่เฮีย
มันค่อยสิง่ายดี กว่าสิซ่อมไปนำบ่แม่นหยังดิ ถ้าเสริมย่ามถ้าเสริมลืม หันตัดแล้วล่ะคือแล้วบัดเนี่ยไปเฮ็ดอย่างอื่นล่ะบ่ได้มาซ่อมส่วนหอดยามหน้ามามันก็แข็งมันก็ตัดยากมันคือตอนมันเป็นหน่อไม้อ่อนเพิ่นเป็นหน่อไม้อ่อนๆมันเห็นบ่เนี่ยเนี่ยคอเก่าเพิ่นเนี่ยอยากเอาออกอยู่เด้เนี่ย เอาออกให้ในนะบ่ำได้
อืม
มันเสียก็ออกเลยคันหน่อใดต้มได้ก็กิน หน่อใดต้มบ่ได้ก็บ่กิน
พี่นุ่มๆพี่
เนี่ยเห็นบ่มันจะบ่ใหญ่จังซี่ นี่คันเฮาบ่ได้เอาออก มันไปจงไว้ มื้อนี้สิเอาหมด พี่น้องว่าจะสิตัดดูดูแล้วมันเพิ่นปรุงยามใดเติมเกาลืมมือลืมเว้นไปบ่ได้มานั่งทานให้เพิ่นปรุงอหย่างนี้ค่ะ บัดนี้คันน้อน้อยรุ่นเนี่ยค่ะคันยาวไปอีกก็แห้งสิน้อยเด้อเพราะฉะนั้นเนี่ยสมควรที่จะว้าว ว้าว
อย่าง
หมดเลยตามถึงสายเกือบ เดี๋ยวบ่เบิ่งพุ่นนะ มากมาก เอาอหย่างมาใส่แต่สมัยตะกี้เพิ่นเอาอัน
น้ำ
หน้ามันน้อไม่สม ซุมื้อนี้น้ำน้อไม่สมกับบ่ย่าน ต้มน้ำเกลือมาใส่รสสิบ่ดีบ่ มันถึงสายหลาย ขึ้นตลอดนะตรงลุ่มเนี่ย เพิ่นก็อาจจะบ่มีหม่องอยู่เอา สัตว์โลกพี่น้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
พี่หานี่เหลืออะไรอยู่
นี่มาเบิ่งค่ะพุ่นน่ะ
อืมคนละเตรียมกว่าเขาไปอีก
นี่งาม มามาเบิ่งพุ่นพุ่น งามแฮง
นะ
มดแดงซ้าย ปาดออกหมดนี่นะค่ะ
ปุ่นนะ
ให้เพิ่นไง มันเพิ่นไงนอนรุ่นนี้ก็ยังพอกินได้อยู่ คันนั้น ฟอยอะไรเฮาก็กินบ่ได้
อืมต้องมีสองงามๆมาหักไปต้มครับ
งามกระดอกบ่เนาะ
ซ่อมไปน้ำ
เยอะ
ปรุงดีแท้
แต่ละกระต้าค่อย นี่นี่สิตัดออกมาเลย แล้วบ่เป็นตะจงเขาก็จะจงเด้อพี่น้อง อืมทีละไหนเต็มละ อืมออกไปเยอะ อืม อ๋อยังมีนอใหญ่อยู่ดิ อืม เราสิมาซ่อมที่หลังคันเอามาซ่อมที่หลังเขาจะหาจุดบ่ได้ค่ะ ก็เลยได้ตัดไปน้ำเนี่ยพี่น้อง ต่างว่าตกแต่ง ต่างมาบอกเคล็ดลับพี่น้องน้ำหน่อยเถอะเนาะ
แม่นครับ
ว่าเป็นอย่างน้อยไม่คือแหนงออกดีอย่างแต่ค่ะมันก็มีการตกแต่งเพราะว่าเพื่อบ่ให้เพิ่นแย่งนอกัน บ่ให้เพิ่นแย่งพื้นที่อันที่จะออกนอกันนะ เนี่ยนี่ค่ะ ปาดออกเลย เนี่ยเอาจนจำจำ คันน้อยๆสิบ่มีสิทธิ์ใหญ่ด้วยนะคะออกเลย อืม
หมด มีถูกหมด
หมดก็มาอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็มาอาศัยเฮาคือกัน เด็กขันยาวมากกับบ่มีหมองกินพี่น้อง แห้งน้อยๆอยู่แหละบัดนี้แห้งสวงยาวขึ้นไปอีกก็แห้งบ่มีหมองกิน แต่ว่าคันบ้านสะสมสะสมกับมากน้อยน้อยก็พากันกินอันก็บ่ได้มากน้อยปานใดดอกล่ะ มันก็ค้านปอคือกันอยู่ เพราะว่าหน่อไม้ signature หน่อไม้นี่คือ ได้หน่อน้อยมาปุ๊บนี่เพิ่นแซ่บ
แขนนี้เย็ดเต้
อืม
อืมหน่อย
เธอว่าเห็นว่าเริ่มเขาจงต่อขางนี้ไว้นะมาใหม่มาออกอยู่โซนนี่ดีเด้ปะเนี่ย เนี่ยเขาเสริมเลี้ยงไว้สองลำ เนาะ ตอนนั้นบ่มี
เธอไก่นอนหนึ่ง
บ่บัง
อืม
เฮ้ยไม่ได้กายอยู่กลางตัวนี้
หน่องาม
ตามมัน เดี๋ยวแห้งใจแล้วแบบนี้ออก เดี๋ยวแต่ตอนนี้ก็บ่เป็นหยังตอนนี้มันอยู่กลางอยู่ คนเอาออกว่าหันสามต่อพี่น้อง เฮ้ยเมื่อยหนึ่ง คนน่ะ โหไปถามเขาก็ได้แม่ ตาแหงอีกลืม แต่มาก็กู้ก็ได้ เออบาลูจังหวัดถาม อืม เออมันแห้งจังหน่อยกัน แห้งพอดีงามมันละพี่น้องขันฮอดบ่ายหนึ่งบ่ายสองมาแล้วพอดีพอดี อืม เออมีแหงก่อนมีแหงแล้วแบบนี้เขาได้เอาเงานี่ออก แหงไอ้ต้นเนี่ย แต่สิเพี้ยนกระดอให้บอกพี่น้อง มันบ่เคยมีก่อไผ่อยู่ใกล้เหียนปานนี้แล้วก็ออกดีปานนี้ ไปไสก็เป็นนาเป็นตายสาวเสริมนี่เนี่ย เพิ่นหยุดทักสาวเสริมคำแรกกันวะคอยถามเนี่ยก่อไผ่จะ คือออกได้ออกดีแท้แล้วดิ นางเป็นนางเอกแล้วจังว่าซุมื้อนี้น่ะสาวเสริมบ่ได้เป็นนางเอกนี่ค่ะ ก่อไผ่สาวเสริมเป็นนางเอก อืมเส้นสิดูแลดีป่ะคอยกระฮักนางเอกคือกัน
อืม เต็มเลย
คอยกระฮักนางเอกคือกันอืม อืม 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 นี่แหละ ต่างมาสอมมาเซมให้พี่น้องเบิ้งน้ำ เอาน้องใหม่ป่ะเนี่ย
ทำไม
ออกซะ <laughs> ไปนึกว่าอีหยัง มันบ่มีหม่องออกไรจนโคตรเข้าไปแน่อันนี้ อืม อืม อืม
ปุ่นตรงไหน
อืม อืมมีแห้งแน่ละ ต้องหันแง่กระรอกกระเดือกไป
ปุ่นน่ะ ข้างนี้อีก
ตัดมาได้แต่นะ ออกกัน ต้มจืดๆไปกินกับเจียวกับปีมืออื่นเทื่อผู้เฒ่าผู้แก่หมอแม่ตู้เพิ่นก็สิมานำ มาตั้ง ศาลในปู่เฮาอายุเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแฮงต่อผู้ใดมาก็โชคดีไปน้ำกันผู้ใดบ่มาก็อนุโมทนาสาธุนะค่ะ ปู่อยู่นะเป็นใจดีให้ดิพี่น้อง น้องว่าเพิ่นวาน อยากได้ อยากได้อีหยังกะย่าให้ขอมือตั้งเนี่ย มือเลขนี่ เพราะว่าตาเหา
อืมเต็ม
นี่จะหลายอยุ่ผู้เฒ่า เหงาเหมือนระบำเป็นใบมด พระจัดการตอนนี้ได้แล้วหนึ่งบำข้างใน
ตัดเอา
นี่นะตอนเห็นปะ บางเทื่อมันเป็นนอสูงล่ะมันกีมกันนั่นเสละคันพานวัน พานวันพานหยังไปลานคันเพิ่นอัน แข็งละเขาจะออกยากจังว่า เขาต้องเฝ้าออกตอนที่ว่าเพิ่นอ่อนเนี่ย อืม อืม ต้มก่อนรอบเนี่ย รอบหน้าค่อยว่ากันไหม
อืมเต็มเลยข้างนี้อีกกอเดียว
เมื่อนั้นขายเอ็ดวีบันนะหีสาแสนมาใหม่อีหยังคอยกันนึกว่ามันเข็มสั่นก็จังมาขายหน้ำไม่เข็ม <laughs> แล้วมากระแซ่สั่นจืดดีนะหนูไอ้ที่ล่ะหนูเลิกอ่ะ หนูเลิกมันหน่อยนะ แต่หนูเลิก จริงๆเนาะซึ่ง ใหญ่อยู่ เธอเหยียบ จะได้ดึงสาดออกไปอีกบันเดบัม เพิ่นมาไก่น้ำใหม่เอาโพด <laughs> น้ำใหม่บ่ได้หลามออกมาเลยอ่างเนี่ยกำลังจะได้ใหญ่มานี่ กุ้นหมด เธอเหยียบ อืม อืม โอ้ไปหันกันนะนิดนึง อืม ปลาแดดเดียวพี่น้องกันสร้างกะมีอยู่เรื่อยอยู่ค่ะฤดูนี้เพิ่นก็หาปลาได้อยู่ มันหนาวซื่อๆได้อเนี่ยสั้นๆได้หลายอยู่ หนาวละปลาก็บ่ถึกหมอง ปลาธรรมชาติเด้อค่ะบ่ได้เป็นปลาเลี้ยง ปลาขาวน้อยปลาขาวน้าเขานี่ เอา ปลามีป่ะพี่น้องเพิ่นก็อยู่ใกล้น้ำอยู่เด้ ก็หาไปกินอยู่เรื่อยบางเทื่อก็บ่ได้ทาย ยามสิแกงเล็กๆน้อยๆจังสิกะบ่ได้ทายเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อกันมาตัดก็อาจจะดูเบาบางแต่ว่าที่จริงเนาะไม้บานซื่อๆออกหลายหลายเด้อค่ะ ที่เหลือ มึงเทื่อเขาก็มาหย่อนน้อยใหญ่น้อยอย่างไปกินก่อน เห็นปะน้อยหนาฝนมาแต่เห็นน้อยใหญ่ๆ น้อยละสองสามโลน้อยละสี่ห้าโลกับมัน
อืมออกเต็ม
อันนี้มันเป็นพวกอันขาเห็ด บักบกอันที่ว่าเขาคัดออกแน่ นี่เห็นปะเอามาเห็ดปุ๋ยเห็นน้ำไหม อืม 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 อืมหลายอยู่พี่น้อง อืม อืม
เต็มเลยคุณทั้ง
อืม
แหนง
มึงรู้ป่ะเนี่ย เนี่ยอันนี้ถึงก่อกับห้องกัน อืม อืม
มีอะไรอยู่
พอกินได้เขาก็เอา อืม อืมอืมหักออก น้ำมันเป็นใบมากพุทธ น้ำมันเป็นใบมามัน นี่ละมันปอกนะขันดูปอกนะโอ้แสบนี่
แหนงเป็น อ๋อเป็นใบดีฮะพุ่มดีทั้งเออใครอยู่พุ่มมีทั้งอยู่หรอก
ผมจะถึงเพราะว่าเขาตัดดูตัดดูแล้วมันก็ออกนี่คือล่ะ
เนี่ยมันก็เป็นต่อต่อไปไปนี่
นี่เลี้ยงไว้สองลำนี่เนาะปีนี้เขาได้อีกสองลำเพิ่ม ปีนี้เราได้สองลำเพิ่ม อืม พี่น้องมาเอาน้องใหม่ไปแกงค่ะแกงหวานได้ดิถึงจะเสริมหวานในหูดันเส้นน้ำตาลเมื่อนั้นหวานหวานกระดอกกระเดือ นั่นหวานอยู่ในหน่อไม้ดอกบ่แม่นหวานรสชาติอันนั้น พื้นเพทั้งคนกับบ่ค่อยขมหลายเนาะ หน่อไม้นี่มันกับบ่ค่อยขมหลาย ก็เลยหวาน อืม รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ รอบนี้ขอเอาก่อน โอ้ย อืม เอาไงกับนี้เป็นบัง
นี่
แล้วสิได้เลี้ยงมาพี่อีกอยู่บัดเนี่ย พูดละ น้ำฝนก่อน สิได้เลี้ยงมาพี่อีกไว้จากสองนออยู่เนาะลิ้มเนี่ยเนาะ
แม่น ต้องบอกว่าไปทางนี้อะไร
แม่น โอ้ยไปเบิ่งก่อนนั่นดูแบบนี้ป่ะ
นอนหนึ่ง
เธอสิกับหวานกรอบดี หลายอยู่เด้พูดอ่ะเห็นบ้าจะได้ขึ้นไปตัดเอาอยู่ เพราะว่ามันจะตรงนี้ได้เอาออกตลอดค่ะเขาตากป่าเนี่ยพี่น้องเห็นปะมันห่มเนี่ยเมื่อนี้ก็ตากป่าไว้คือเก่า เนี่ยเห็นปะเริ่มห่มละ พูดอะค่าป่าแห้ง ย้ำใหญ่ก็กดว่าหลายซื้อดอกละเนาะ ไปแพ็คไว้ก็ได้เมื่อกี้ถุงค่ะ เก็บไปมือละเล็กมือละหน่อย
ต้องเลย
ว่าป่าแห้งถ้าเสริมเป็นป่าธรรมชาติละเอฟซีเพิ่นสั่งอยู่เรื่อยอยู่ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็สั่งหลายแต่ว่า มันบ่มีจำนวนหลายเด้
ไป
เพราะว่าจะได้กิน เดี๋ยวได้สิมาต้อมอันนี้ไว้คือเก่าเพราะว่าใกล้หมดละ เพิ่ง เป็นหมดแล้ว เป็นหมดเลยเป็นหมดเลย ก็ต้องมี ก็ต้องมีไอ้หกให้หยัง ปีหน้าปีไหนก็จะได้กินกอนี่เพิ่มอีก เนี่ยจะได้มาเล็มออกหมดเนี่ยก็ให้มี หม้อกระทะก็กระซ่อนแล้วเมื่อนี้ครัวบอกพริกอีกเยอะค่ะ แต่มีแห้งใจแล้วล่ะปะเนี่ยเดี๋ยวเอาออกให้เพิ่นละค่ะ อ๋อ ยังซองหาน้องใหม่อยู่ดิ อุ้ยหลายเยอะกับปล่อยเพิ่นไปซะเอามา เอาหมอมากับเขียงแบบนี้ได้สองเข่งค่ะ ซ้อมเกียนไว้ค่ะต้มไว้เพิ่นกินบัดเนี่ยพี่น้อง ย้ำกิน ต้มละกะโอ้เพราะว่าตะเพิ่นดิเฮาคือกันแซ่บ แซ่บหนัวขัวบ้านสาวเสริม ฮะ พอเออนั่นบ่า อืม ต้มหมดนี่ก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็สิบ่หมดหม้อมันหลาย เป็นนอกกับซ้ำนอกกับสะไปขายนะน้ำใหม่เนี่ยหอม ตัดเดือนนึงก็ได้ซีซ่าหาร้อยอยู่ ถ้ามันมีอันอย่างก็หลายก็นี่เนาะ ก็สิได้เทือละพันอยู่ แต่ว่าก็สิได้ต้มหม้อใหญ่กว่านี้ดิล่ะ บ่แม่นหม้อรุ่นนี้พี่น้อง คันอยากให้เลือกอีหลีเนี่ยคนจะซื้อกินง่ายเนี่ยซ้ำนี่เนาะเหรอ ซ่อมกับพอดีงามเลย เพราะว่าค่อย ซื้อน้อยใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยอยากซื้อเด้อ เฮาก็มาซื้อยามนอจังซี่เอา ซ้ำนี่ก็กำลังซ่อมงามอยู่นี่ คันเราบ่เกลียนเนาะค่ะหน่อไม้มันก็จะบ่สุกเขาเลิก เพราะบ่สุกเขาเลิกมันก็ยังสิ แต่ว่ารุ่นนี้ต้มบ่มีขมดอกนะ มีแต่ลูกค้าสิตีว่าอันเนี้ยก็ จืดโพด จืดเกินไป ให้ต้มกินกับเฮ็ดงามคือเก่า เพราะว่าเสริมมากเฮ็ด นั่นแหละนะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากปลูกหน่อไม้สายพันธุ์นี้กะหาซื้อลองเบิ่งค่ะ เพิ่นเขียนว่าไผ่ตรงลืมแล้งเนาะเถอะเนาะ
แม่นครับ
สมซื้ออีหลีอยู่เด้อค่ะแม่นว่าเพิ่นซื้อนี่อีหลีก็ได้แล้งบ่ฝนก็ออกตลอดยามเนี่ยค่ะ ได้หมดนี่ จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบานะสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ